วันนี้ใหม่ไม่เสีย ครับโอ้วันนี้เยอะท่านขอเนื้อเนื้อเลยนะคะ <c oughs> เดี๋ยวดี่มันต้องมีอารมณ์ขบนนิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันสั้นไปอ่ะครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่พี่สื่อมวลชน ทุกท่านนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ให้ความสนใจกันอย่างล้นหลามในวันนี้นะครับก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องที่กำลังมีการติดตามกันอยู่ในสื่อต่างๆนะครับทั้งสื่อทุกสื่อทุกแขนงนะครับแล้วก็ในขณะนี้ผมก็มีท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านนทวุฒิท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านธนุสัติ์มีท่านผู้ช่วยผู้จัดการของทกสคือท่านสุขพัฒน์มีท่านประหลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านวัชรีท่านอธิบดีกรมการค้าภายในท่านวิบูลักษณ์ท่านประธานบอร์ดอคสคือท่านไปรอดแลวก็มีอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ ที่ที่จะร่วมกันถแถลงในวันนี้ส่วนส่วนทางขวาธธท่านอธิบดีส่งออกนี่เดี๋ยท่านมารอประชุมเรื่องอื่นครับก็ก่อนอื่นจะขอ,อ,อได้เกริ่นนำสั้นๆสักน,น,นิดหน่อยนะครับว่าโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลเนี่ยเท่าที่ทุกท่านก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเราเริ่มต้นมาตั้งแต่รัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์เข้ามา รับหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินเมื่อปี2554แล้รีอ5 5 4และก็ได้ใช้โครงการในการยกระดับรายได้แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวนาผ่านโครงการรับจำนำสินค้าเกษตร,รตามนโยบายค่าแรงขั้นต่าเงินเดือนนะครับและถ้ารัฐบาลไม่เริ่มทำใครละครับจะทำ ท่านคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตแทรกนะคะนี่ไม่ใช่เวทีที่จะมาชี้แจงผลงานของกระทรวงการคลังนะคะเรากําลังต้องการจะทราบว,ว่าผลการดาเนินการโครงการจำนำค่านี้ขาดทุนเท่าไหร่สองแสนหกหมื่นล้านจริงหรือไม่แล้วมันจะมีผลต่อการจัดอันดับของประเทศค่ะขออนุญาตตอบคาถามตรงๆด้วยค่ะครับอรขออีกนิดเดียวครับเพิ่มรายได้สุดท้ายก็คือว่าการเดินคู่ไปกับนโยบายที่ทําอยู่นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนของเราหลุดพ้นของการที่มีรายได้ที่ตกต่า ดังนั้นขอย้ำอีกครั้งครับว่าในส่วนที่ผมรับผิดชอบนะครับตัวเลข2 6 0 0 0ล้านนั้นเดี๋ยวคงจะมีท่านอื่นเกี่ยวข้องที่ตอบแต่ผมขออนุญาตว่าผมได้รับคำสั่งผมได้รับคําสั่งจากท่านว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้ยืนยันว่าโครงการที่ทํานั้นเป็นโครงการที่ทําอย่างมีเหตุมีผลและมีมาตรการของกฎหมายรองรับอย่างครบถ้วนครับเบื้องต้นขออนุญาตเท่านี้ครับขอบคุณครับออ้ยใบรุ่นใจร้อนจัง เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวขอท่านทกศเดี๋ยวต้องชี้แจงตัวเลขเป็นทีละชุดก่อนนะครับใจเย็นๆเช่นเดียวกับปีที่แล้วเนี่ยทำให้ปริมาณรายได้ที่เกษตรกรในโครงการ1นึ่งล้านเจ็พันครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้นในฤดูปีการผลิต5 5าห้าประมาณ41,000ืบาทต่อครัวเรือนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลความก้าวหน้าในส่วนที่ทกศได้ดําเนินการจ่ายในโครงการจำนาข้าวเปลือกครับใช้เงินไปเท่าไหร่คะครับ ใช้เงินใช้เงินรับจำนำไปทั้งหมดเท่าไหร่ะคะทั้ง3โครงการในในรอบที่1นนะครับปี5 4าสทั 55, ใช้เงินไป1 1 8 0 0 0ล้านบาทรอบที่2นะครับใช้เงินไป2 1 8 0 0 0ล้านบาทนะครับในฤดูการปิดปีห้าสีาหสรับป 55, ี55-56นะครับใช้เงินไปออรอบที่1ขณะนี้ใช้ไปประมาณ2 0 2 0 0 0 0 0ล้านบาทนะครับแล้วก็รอบที่2อยู่ในระหว่างดำเนินการจ่ายไปประมาณ5 0,000 000, ล้านบาทครับ ครับก็ตามที่ทางทกสได้อธิบายนะครับว่าประโยชน์ที่เกษตรกรได้รับนั้นเนี่ยมีต่อโรวเรือนแล้วมีเป็นหลักหลายหมื่นนะครับต่อโคเร,รือนต่อ,ตอรอบกันกันเพาะปลูกนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าโครงการตามนโยบายรัฐบาลนั้นเนี่ย ให้ประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงจริง,ง,งๆนะครับแล้วก็เป็นการยืนยันว่าเงินเนี่ยไม่ได้ไปเข้ากระเป๋าใครเลยแล้วเงินที่ออกไปทุกบาททุกสตางค์ที่มากล่าวหาว่าไปถึงมือเกษตรกรเพียงแค่3 0มก็ไม่เป็นความจริงจากตัวเลขที่ทางทกศได้ชี้แจงไปเมื่อสักครู่อันนี้เป็นเครื่องมือยืนยันได้นะครับชัดเจนนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ในโครงการนี้ถึงมือพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ไปเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมทั้งหมดะจะขออนุญาตในช่วงนี้ได้ให้ท่าน ลำมตีช่วยนัทวุฒินะครับอ,อ,อธิบายถึงที่มาที่ไปของตัวเลข200,006นะครับว่ามันมีไม่มีจริงหรือไม่อย่างไรเชิญครครับท่านสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรซึ่งขณะนี้ก็ยังคงขานรับโครงการอยู่ยังไม่ปรากฏกลุ่มเกษตรกรชาวนาะตัวจริงกลุ่มไหนออกมาเรียกร้องให้ยกเลิกโครงการเพราะเสียประโยชน์แต่อย่างใด ก็อยากจะอธิบายเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนนะครับส่วนรายงานฉบับนี้ก็เรียนว่ามันจะต้องดําเนินการตามกระบวนการปฏิบัติคือต้องเอาเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือกอขอชอก่อนแล้วเมื่อกกอรขอชอรับทราบเห็นชอบตามนี้หรือจะมีการปรับปรุงแก้ไขพิจารณาคํานวณใหม่อย่างไรก็ตามเนี่ยจึงจะออกมาเป็นรายงานที่เป็นข้อสรุปการปิดบัญชีของโครงการรับจำนำข้าวเหลือกในรัฐบาลชุดนี้ อย่างเป็นทางการอันนี้ก็อยากจะอธิบายให้กับท่านสื่อมวลชนได้เข้าใจเบื้องต้นต่อรายงานฉบับนี้นะครับและผมเรียนอีกครั้งหนึ่งคือผมเข้าใจฮะท่านมาท่านก็คงอยากได้รายงานฉบับนี้ไปเลยแต่ว่ามันตีตราลับมันก็เกินกว่าสิ่งที่เราจะดําเนินการในการแจกจ่ายท่านได้ในขณะที่มันยังไม่ได้ผ่านความเห็นชอบจากกอ,อชอครับท่านคะขออนุญาตค่ะถ้าอย่างนั้นตัวเลขเนสโลตณตอนนี้ มันคือเท่าไหร่คะตั้งแต่เริ่มดําเนินการมาปี2554อะคะ่ะจนถึงปัจจุบันเพราะว่าท่าน s u p p o r t คือมันมันเซนที่ท่านพูดน่เหมือนว่ามันน่าจะน้อยกว่า2 6 0 0 0 0ใช่ไหมคะใช่ครับคือเรายืนยันว่าตัวเลขถ้าหากว่ามันจะขาดทุนซึ่งขาดแน่ๆอยู่แล้วเนี่ยนะในทุกโครงการเป็นอย่างนี้มันไม่ถึง2 6 0 0 0 0ล้านบาทอย่างแน่นอน แต่ตัวเลขที่ท่านพูดมาเมื่อกี้4 2 0 0บวก90,000บวก80,000มันก็ใกล้เคียงอันนี้หนูถ้าท่านรวมเลยมันคือใช่ <Okay. S 1> ใช่ initial loss ที่เรามันไม่ใช่อีกฮะมันก็ต้องพิจารณามูลค่าสินค้าคงเหลืออีกมูลค่าสินค้าคงเหลือเนี่ยเขาก็บอกว่าประมาณการว่าน่าจะมีประมาณ200,000ว่าล้านอยู่เหมือนกันเอางี้กันค่นนะถ้าอย่างนั้น1 20,000ล้านที่เราส่งคืนทกศไปเนี่ยเกิดจากการขายข้าวออกจากสต็อกรัากี่ตันคะตัวเลขการระบาย มันคืออย่างนี้ครับพี่ต้องสื่อมวลชนการทํางานเนี่ยมันเป็นการทํางานที่มีการแครี่ออนมาเรื่อยๆนะครับมันไม่สามารถจะระบุชัดเจนได้ในขณะใดขณะหนึ่งว่าเป็นตัวเลขอย่างไรดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าประเด็นของกี่ตันเนี่ยผมคงว่ามันคงไม่ใช่เป็นประเด็นหลัก เป็นหลักคือว่าขายแล้วเม็ดเงินเอากลับมาแล้วหรือว่าเม็ดเงินที่เอาลงไปสู่สภาพเศรษฐกิจของกเกษตรกรชาวนาะมันได้ผลกับเขาจริงๆลำตีที่ท,ที่ที่พูดมาเข้าใจทุกอย่างเลยค่ะแต่เมื่อกี้เนี้ยที่ท่านนัทูุฒพูดอะว่าขาดทุนปีละ4ี่0 0ื่นเก้หมืนมันหมายความว่ายังไงอะคืออะไรขาดทุนคะและ้วคิดจากอะไรคือคืออย่างนี้ครับคือหมายความว่าเขาบอกว่ามีข้าวเนี่ยนะครับ ที่เหลืออยู่เป็นมูลค่าสินทรัพย์ตัวเลขนี้ต้องเรียนว่าในรายงานระบุว่าเป็นตัวเลขณนะวันที่31มกราคม <c oughs> นะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยฮะที่จะไปขาดทุนถึง260,000ล้านอย่างที่ว่าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ท่านคะอันนั้นเข้าใจคะ่ะแต่ว่าเมื่อกี้ตัวเลขที่ท่านพูด42,98,000บวกกันแล้วได้216,000ตัวนี้เป็น initial loss เป็น,ปนขาดทุนเบื้องต้นหรือคืออะไรคะม่ใช่ครับเป็นตัวเลขที่มีการประมาณการว่าถ้าหากมีการระบายผลผลิตทางการเกษตรในโครงการแต่ละปีเนี่ยอาจจะมีภาวะขาดทุนดังนี้หรือไม่แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไปมีรายงานอีกว่า ประมาณการสินค้าคงเหลือน่าจะมีมูลค่าเท่านี้เท่าที่เห็นนี่ก็เป็นตัวเลขประมาณการนะครับมันไม่ได้เป็นตัวเลขที่จะมาอธิบายว่าไปสรุปเป็นผลกาไรขาดทุนไม่มีตัวเลขจริงๆหรอคะว่าเราขายเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่ในเมื่อเราโดนกล่าวหาว่าขาดทุน2องแสนทำไมเราไม่เอาตัวเลขจริงๆมาเปิดเผยอะคะก็น,นี่ครับตัวเลขจริงๆเนี่ยก็อย่างที่เรียนเนี่ยครับมันมีคืนไปที่ท,อทอกศแล้วแสนสอง แสนสองนี่คือเข้าเท่าไหร่แล้วราคาเข้าเท่าไหร่ต้นทุนเข้าเท่าไหร่รอะคะคิดคิดง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะฮะทกศบอกว่ากรอบวงเงินที่ใช้เนี่ยประมาณ6 0 0 0 0 0นะครับขณะนี้นะ,ะแล้วก็จําหน่ายไปแล้วเนี่ยคืนแล้วประมาณแสนสองแล้วอยู่ระหว่างที่จะรอจําหน่ายอีกตกลงกันแล้วได้จํานวนส่วนหนึ่งแล้วก็ยังเป็นสินค้าคงค้างในสต็อกอีกตัวเลขมันก็เห็นอยู่แล้วว่ามันจะเป็น200,000ล้านเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับ ค,คือจาก <c oughs> คือผมก็ตอบยากนะครับเพราะว่ามันโครงการมันเดินตลอดนะครับไอ้รับจำนำก็รับเข้ามาไอ้ระบายก็ระบายออกไปแล้วระบายแต่ละประเทศเนี่ยยอดขายราคาขายก็ไม่เท่ากันทำไมเราไม่มีตัวเลขที่ผ่านมาคะว่าสรุปแล้วมันเท่าไหร่กันแน่ไม่อย่างนั้นอย่างเงี้ยประชาชนก็ไม่เคลียร์คะ่ะเนี่ยครับก็แสนสองหมื่นล้านบาทนี่คือคือสิ่งที่ระบายไปแล้ว นะฮะส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่กำลังรอ,งร,อระบายอยู่แล้วมตีสรุปอย่างนี้ได้ไหมคะ,ะว่าว่าไอ้มูลค่าที่ประมาณการว่าจะขาดทุนปีละ40,000 90,000 80,000รวมเป็น2 2 16,000เนี่ยเอามาหักเอามาลบกับมูลค่าสินค้าคงเหลือ226,000สุดท้ายแล้วจะเหลือยอดขาดทุนประมาณนั้นหรือเปล่ามันยังมีเรื่องของ ค่าดําเนินการแล้วมันยังมีตัวผลผลิตที่กำลังขาดทุนเยอะกว่านั้นเลยดีคะคือการประมาณการขาดทุนฮะเดี๋ยวขออนุญาตที่เนี่คือการประมาณการขาดทุนเนี่ยเราเชื่อเบื้องต้นนะครับว่าไม่น่าจะแตกต่างไปกว่าโครงการประกันรายได้ของรัฐบาลเข้าใจทุกสิ่งแต่ขอชัดๆได้ไหมอ่ะเพราะว่าที่รอมันนี่คืออยากขอได้ได้ตัวเลขชัดเจนอ่ะคือมันไม่ถึงตัวเลขนี้ครับคือเท่าไหร่คะท่านคือ มันอย่างที่เรียนนะครับมันจะเอาตัวเลขกําไรขาดทุนมาชี้วัดกันเน็ตๆตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะให้คําตอบกับท่านสื่อมวลชนในวันนี้ท่นคะขออนุญาตค่ะถ้าจะรีเฟอร์ข้อมูลเก่าว่าเราจะขาดทุนไม่มากไปกว่ารัฐบาลประชาธิปัตย์ที่ทําประกันรายได้ตัวนั้นคือสองหมื่นล้านบาทถูกไหมคะไม่ไม่ใช่ฮนะหกหมืกี่หมื่นคะตัวเลขประกัน ถ้าน้องนี้ค่ะระหว่างที่รอหนูหนูสงสัยว่าตอนนี้นนรัฐบาลถือสต็อกอยู่เท่าไหรค่คะกิตตันคะอันที่หนึ่งนะครับสองแสนหกไม่มีตัวเลขนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ซสก,ก่อนนะฮะไม่มีตัวเลขเพราะฉะนั้นเอาสองแสนหกมาเทียบมาวัดมาเป็นเกณฑ์อะไรไม่ได้แม้แต่อย่างเดียวอันนี้ต้องเรียนยืนยันนะเพื่อให้เ,เกิดความเข้าใจคือเราจะลืมตัวเลขสองแสนหกทันทีถ้าถ้าท่านให้ตัวเลขใหม่มาค่ะ <laughs> ก็เขียนไปได้เรื่อยๆ206แต่กาวเรียนว่ามันไม่มีที่มาที่ไปแล้วไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่า206มาจากไหนแล้วมาบอกว่า206ต่อปีเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ทางทกศได้อธิบายเมื่อกี้เนี่ยชัดเจนแล้วว่ารอบที่1รอบที่2ใช้เงินไปแค่ประมาณ300,000เศษถ้าขาดทุน206เนี่ยผมว่ามันมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเอามาเชื่อได้นะครับว่ามันขาดทุนได้มากขนาดนั้นถูกไหมครับ แต่ว่ากระทรวงการคลังเขามีแนวทางในการคำนวณนะคะก็นี่ไงครับผมทา<อ>ง <ฮะ S 2> ท่านนทวุฒิกำลังชี้แจงว่าเอกสารกระทรวงคลังคณะอ,อน,นุที่ปิดมาเนี่ยเป็นเป็นการประมาณการในขณะที่ประมาณการลักษณะนี้ยังมีข้าวลอยเย็นหนนมืออีกประมาณ2 0 0 0 0 0กว่าล้านถ้าเราจะเอาตัวเลขแบบคิดปอนหนึ่งง่ายๆเอาสินค้าคงเหลือมาหักไอตัวขาดทุนมันก็ศูนย์ศูนย์นะครับใช่ไหมครับ